สวัสดีค่ะ รัตนมณีพรหมญาณนะคะ การเปิดไพ่พรหมญาณทำนายดวงนะคะ วิดีโอนี้นะคะเป็นการเปิดไพ่ปักแรกเดือนมีนาคมนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าการงานการเงินของคุณจะเป็นอย่างไรนะคะ ชาวราศีกันนะคะ นี่คือไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ ชาวราศีกันคนที่เกิดเดือนกันยายนนะคะ ในศาสตร์ไพ่พรหมญาณนะคะ วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบกันยายนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าคุณอยู่ราศีกันลัคนาราศีกันไม่ว่าศาสตร์ใดๆก็รับฟังรับชมได้นะคะ เริ่มเลยนะคะ การงานนะคะ การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักแรกเดือนมีนาคมนะคะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ การงานจะเป็นอย่างไร ปักแรกเดือนมีนาคมนะคะ ไพ่ใบแรก โอ้โห เทพจันทร์นะคะ ความสับสน ความไม่แน่ใจนะคะ ไพ่ใบที่สองราหูนะคะ และไพ่ใบที่สามนะคะ พระ ทักษะนะคะ โอ้โห ค่อนข้างมีอุปสรรค มีความไม่แน่ใจ มีความสับสนวุ่นวายใจนะคะ คือเหมือนแบบว่าคนที่ทำงานอยู่แล้วอะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอยู่ในองค์กรไหน ทำงานอะไร คุณจะรู้สึกว่า ทำไมมันรู้สึกเหมือนแบบอะไรก็มาตกอยู่ที่คุณ อะไรก็คุณนะคะ เออ มัน มันมีแต่คนโยนอะไรมาให้อ่ะ เหมือนแบบ รับทุกสิ่ง รับทุกอย่างนะคะ เออ ประมาณนี้คุณจะรู้สึกแบบนี้ มีความสับสนวุ่นวายไม่แน่ใจ อยากออก อยากไป อยากเดิน อะไรอย่างเงี้ย อืม เกิดว่าคุณอยู่ในงานที่แบบสื่อออนไลน์ จิตวิญญาณ พลังจิตนะคะ หมอดูนี่ดังมากนะ เออ หรือคุณเป็นดารา ทำงานออนไลน์ YouTube เอ่อ อะไรที่แบบ กลางคืนนะคะ เอ่อ ร้านอาหาร นะคะ การรักษา การเยียวยา การดูแลนะคะ การทำศัลยกรรมเสริมสวย งานพวกนั้นจะโดดเด่นแล้วจะทำให้คุณมีชื่อเสียงนะคะ เออ ประมาณนี้เลยอ่ะ ให้ใช้เซนส์ของตัวเองในการตัดสินใจนะคะ คือดูแล้วเนี่ย ปักแรกเดือนมีนาคมน่าจะมีอะไรที่คุณสับสนอ่ะเอ๊ะ จะเอายังไงดี จะเลือกทางไหน จะซ้ายหรือขวาอะไรประมาณนี้ มันมีความสับสน มีความไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจอ่ะ อืม ก็ใช้เซนส์ของคุณนะคะ คุณอยากเดินไปทางไหน อยากทำอะไรอ่ะ ให้ใช้เซนส์เลือกนะ แล้วจะเลือกได้นะคะ เออ เหมือนมีบางอย่างที่แบบ ไม่แน่ใจสับสนน่ะ อืม จะอยู่วงการบันเทิง หรือจะไปอยู่วงการไหนอะไรประมาณเนี้ย เออ เรามาดูการเงิน การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ ปักแรกเดือน อ่า มีนาคมชาวราศีกันนะคะ การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรก ว้าว พระนางสุรัสวดีนะคะ ไพ่คุณหญิงคุณนาย <laughs> ไพ่ความสุขความสมหวัง การเงินเนี่ยมีโชคลาภทางการเงินนะคะ การเงินดี การเงินไม่ติดขัดนะคะ คือแบบอยู่อยู่สบายอย่างคุณนาย อย่างคุณชายไฮโซ <laughs> เออ ไพ่ใบที่สองนะคะ โอ้โห แต่ก็มีความใจร้อนอยู่ในตัวเนาะ อืม มีความใจร้อน มีความแบบ น่าจะอยากทำธุรกิจบางอย่างเกี่ยวกับร้านอาหาร เกี่ยวกับไฟ เกี่ยวกับของร้อน เกี่ยวกับอะไรที่แบบ ไฟแสงนะคะ อืม ทำแล้วดีนะ ไพ่ใบที่สาม การเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบที่สาม ช่องทางการเงินใหม่ๆนะคะ เออ คือ คุณอยากจะลงทุน คุณอยากจะมีธุรกิจ อยากจะมีช่องทางการเงินใหม่ๆนะคะ เออ อาจจะเป็นไปได้ว่าน่าจะมีความมาจากการงานด้วย เหมือนมันเหมือนไพ่ออกแนวแบบ เอ่อ มีความ มีความบอกเรื่องนะคะ เออ ว่า คุณมีความสับสนนะว่างานที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ คุณจะผันเปลี่ยน เปลี่ยนหัวโขน เปลี่ยนหน้าที่ เปลี่ยนไปเริ่มอะไรใหม่ๆที่เป็นธุรกิจใหม่ที่คุณไม่เคยทำหรือเปล่า แต่ว่าคุณมีความรู้ความสามารถนะ เหมือนบางอย่างที่ธุรกิจหรืออะไรเนี่ย มันต้องใช้ความรู้เฉพาะทางหรือคนที่มีประสบการณ์อะไรประมาณเนี้ย คุณก็เลยมีความสับสนไม่แน่ใจนะคะ อืม แล้วมันเป็นอะไรที่แบบต้องใช้เงินในการลงทุนค่อนข้างเป็น เป็นแบบ เยอะเหมือนกันเนาะ เออ แต่จริงๆทำได้นะ และประสบความสำเร็จนะคะ ถ้าดูจากไพ่เซตนี้นะคะ ไพ่การงานจะมีความสับสนต้องเลือกแบบเอาไงดีซ้ายหรือขวา เอาดีไหมทำดีไหมนะคะ อืม ก็ เอ่อ ถ้าอะไรที่ทำด้วยความสามารถของคุณเนี่ย จริงๆแล้วมันดีนะ เกี่ยวกับอาหารการกินของร้อนนะคะ แต่ว่าถ้าเราพูดถึงการเงินเนี่ย คุณจะใช้เงินก้อนใหญ่ คุณจะใช้ชีวิตแบบหรูหรานะคะ เออ อะไรที่แบบ หรูหรา อะไรที่แพง ดูดี ดูไฮโซเนี่ย มันจะ มันจะทำให้คุณเสียเงินนะ เออ ซึ่งมันเป็นบางครั้งนะคะ บาง มัน มันแล้วแต่คนนะ บางคนก็ต้องทำให้ตัวเองดูดีอยู่ตลอดเวลาด้วยนะ แล้วมันจะดึงดูดการเงินก็เป็นไปได้นะคะ เออ แต่การเงิน <coughs> แต่การเงินไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถึงคุณจะใช้ชีวิตหรูหราอย่างไรด้วยไพ่พระนางสุรัสวดีเนี่ย ยังไงชีวิตคุณก็เป็นไฮโซอยู่ดีอะ เออ <laughs> ใช้เงินอย่างหรูหรา มีก็ใช้ไปนะคะ ยังไงก็ได้ใช้อ่ะ <laughs> อ่า การเงิน การเงินดี งาน การเงินดี อ่า การเงินดีนะคะ มี มีช่องทางการเงินใหม่ๆ มีเงินที่ใช้แบบหรูหราสุขสบายนะ เป็นเงินร้อนเนี่ย เงินมาแล้วก็เงินไปนะคะ เป็นเงินร้อนนะคะ เออ ถึงแม้จะเงินร้อนเดี๋ยวก็ร้อนมาร้อนไปอ่ะ เออ อืม อ่ะ มา ต่อด้วย ความรักนะคะ ความรักจะเป็นอย่างไรชาวราศีกันนะคะ ปักแรกเดือนมีนาคมนะคะ ว้าว พระแม่โพธิ์ศพเลยทีเดียวนะคะ โชคลาภมาแล้วนะคะ มีโชคทางความรัก ว้าว ไพ่ใบที่สอง โอ้โห พระพิฆเนศทรงหนูนะคะ ไพ่ใบที่สามนะคะ เอ่อ เมขลากลัมสูรนะคะ โอ้โห นี่น่าจะมีการเริ่มต้นความรักใหม่ๆ การสร้างครอบครัวเลยทีเดียวนะ เออ การแบบ สร้างครอบครัว สร้างความรักนะคะ สร้างรากฐาน เออ คือแบบใครที่เป็นแฟนอยู่แล้ว หรือเป็นครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย ครอบครัวจะมีความ เอ่อ ความสำเร็จ การอยู่เป็นครอบครัวใหญ่ ถามว่ามีปัญหาไหม มันก็มีอะปัญหาจุกจิก เอาจริงๆไร้สาระนะคะ เออ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ การกินการอยู่ของคุณสำคัญกว่า ความสำเร็จของครอบครัว การอยู่เป็นครอบครัวใหญ่สำคัญกว่า เออ นะคะ คือมันมีอะไรที่เกี่ยวกับครอบครัว ครอบครัวมันเป็นสิ่งสำคัญของชาวราศีกันอะ ไม่ว่า ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงอะ ครอบครัวคุณมาอันดับแรกนะคะ คุณจะเป็นห่วงครอบครัว คุณจะให้ความรู้สึกกับครอบครัวนะคะ มันก็เลยกลายมาเป็นปัญหาจุกจิกก็เป็นไปได้นะคะ ก็นะคะ ให้ใช้ ยังไงดี ไม่ต้องคิดเยอะนะคะ ครอบครัวสำคัญก็จริงนะคะ ก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวไปนะคะ พยายามปรับตัว พยายามปรับใจ พยายามคุยก็ได้นะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเมขลากลามสูรถึงแม้มันจะมีอุปสรรค มันมีอะไรเข้ามากับชีวิตคู่ กับความสัมพันธ์นะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันอะยังไงก็เดี๋ยวก็ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ยังไงก็ได้สร้างครอบครัวนะ เออ ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละเปราะนะคะ ทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะ ดูแล้วจากไพ่นะคะ ส่วนคนโสดนะคะ คนโสดมีโชคแล้วนะคะ ความรักมา มาพร้อมกับทรัพย์สมบัติ เป็นคนที่มีฐานะ เป็นคนที่มีความสำเร็จในระดับหนึ่งและมองถึงการสร้างครอบครัวนะคะ เอ่อ มีเกณฑ์เจอจากการออนจากออนไลน์ มีเกณฑ์จากในหน้าที่การงานนะคะ มีเกณฑ์เจอจากการเดินทางนะคะ ว้าว ดีจังเลย แล้วก็ก็มีเกณฑ์อยู่นะ ชาวต่างชาตินะคะ เออ อืม ดีจังเลยนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ มีโชคแล้วนะคะ ก็ ดูว่าคุณจะเปิดใจหรือเปล่าด้วยนะคะ คนโสดเนี่ย บางทีคนโสด บางทีแบบมุ่งเน้นธุรกิจ มุ่งเน้นการงาน การกินอยู่ความสำเร็จก็เป็นได้เหมือนกัน ถ้าคุณเปิดใจ คุณจะเจอคนที่มาพร้อมกับ ทรัพย์สมบัติ มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูดี <laughs> เออ อ่า ประมาณนี้นะคะ นี่คือดวงปักแรกเดือนมีนาคมนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ